ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เว้าเลี้ยงผากันจักหน่อยเนาะครับ ออกมาเล่นหน้ามื้อนี้ ผาสั่นตอกกับตอกนั่นละ ว่าสิ เอามาเปิด กลไกมันให้เบิ่งเนาะครับ หาผู้ใดอยากเฮ็ดใช้เองว่ากลไกเป็นแบบง่ายๆเนาะครับ กลไก สำหรับคนเฮ็ดใหม่ๆคือผมนี่แหละผมก็หัดเฮ็ดด้วยกัน เฮ็ดจากไม้บัวครับบ่มีไม้ตะกี้เนาะปีกายเนาะบ่มีไม้เฮ็ด เอาไม้บัวแผ่นเดียวมันติดกัน อันนี้ก็คือลูกมัน เดี๋ยวผมก็สิถอดให้เบิ่งเนาะครับ ก่อนที่จะสอดถอดออกผมก็สิเอามาใส่ให้เบิ่งซะกันว่ามันจะเป็นจังได กลไกมันจะเป็นลักษณะนี้แหละครับกลไก บ่เป็นไก่กองเนาะครับไก่ธรรมดาเฮานี่แหละพื้นบ้านธรรมดา ใส่ลูกเข้าไปมันก็สิ ล็อกปั๊บ ล็อกประมาณนี้ มันก็ฝืดๆแน่เนาะครับมันแต่ปีไก่เนาะจักฝุ่นจักหยังตะกี้มันก็มึนอยู่ แล้วผมสิยิงให้เบิ่งจะเข้ายางมันอ่อนแล้วนะครับยางยางมันสิขาดเนาะแต่มันบ่ขาดง่ายดอกยางพวกนี้ ก็จะยิงประมาณนี้ก็สิตัวนี้ก็สิเจิดขึ้นเทิงแน่ เกือบบ่ถึก <laughs> ก็ยิงหนูยิงผายิงกัน สั่นตอกส่วนมากผมบ่ค่อยได้ยิงไก่เนาะครับ ก็ยิงรถ โปรตีนเจ้าของนั่นล่ะ ผาตัวนี้มันสั่นเนาะครับค่อนข้างอันตราย เป็นแต่ถือโปรตีนเจ้าของคือหยังนี่ต่อไปผมก็สิแกะน็อตพวกนี้ละออกครับ มันมันบ่มีหยังหลายดอกข้างในผมเฮ็ดไปซื่อ ติดเลเซอร์ติดหม่องจับกล้องซื่อ เวลาผมเฮ็ดคลิปว่า ก็สิแกะพวกนี้แหละครับออก ติดเลเซอร์ก็ติดไปซื่อดอกเพราะมันคือ ผาตัวนี้ผมก็เฮ็ดคลิป ยิงหนูยิงหยังให้เบิ่งอยู่ครับแต่ว่ามัน <laughs> ติดเหลือง บางคลิปบางเที่ยก็ติดเหลือง เฮ็ดไปก็เขาบ่ลงโฆษณาให้ ก็เฮ็ดคลิปฟรี <laughs> ก็สิถอดออกกลไกมันบ่มีหยังหลายดอกครับกลไกผมก็เฮ็ดใช้เองแบบบ้านๆนะครับเลเซอร์ก็บ่ออกละ เบิดทันละ เน่าละ เฮ็ดจากไม้บัวนะครับเพราะว่าไม้มาติดกันสามแผ่นเนาะครับ แต่กี้มันบ่มีเครื่องมือเครื่องหยังนะเสาะร่องเสาะหยังก็บ่มี ก็เฮ็ดแบบมักง่ายมักง่ายเฮ็ด พอได้ใช้ซื่อครับ บ่ได้เฮ็ดไปขายไป แข่งไผดอก เอาพอยิงได้พอ ที่ผมกำลังขันดอกมันเป็นเป็นโลหะนะครับเป็นอลูมิเนียมเอามาปาดใส่ปิดไว้ซื่อ ก็สิสำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดหว่า มันแน่น บ่ได้แกะโดน ก็สิอันนั้นผาตัวนี้ล่ะที่ผมถ่ายคลิปถ่ายหยังยิงหนูให้เบิ่ง สั่นตอก ทางในก็สิมีสปริงเส้นหนึ่งเนาะครับ อืมมันจะมีสปริงเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งใกล้ๆ ก็สิถ่ายมุดหมองมืดๆแน่ดอก มันก็ละซองบ่เห็นบ่แล้วก็เด้ เดี๋ยวมันถ่ากล้องโฟกัสอยู่ครับ เออมันจะเป็นสปริงสิ สปริงนี่ก็พันเองเนาะครับพันเอง อืม บางบางอันเราบ่จำเป็นต้องไปซื้อไก่นะมันเสียเวลาเราพันเองมันก็บ่ยากมันมีลวดอยู่เดี๋ยวผมจะบอกว่าเอามาจะใส่ สิมีสลักอยู่นี่เนาะครับสลัก สลักล็อกไว้มีอยู่บ่กี่อันเนาะครับ เวลาบีบมันก็สิขึ้นจังซี่ล่ะ กดขึ้นมันก็สิลูกผาก็สิหลุดออกยางก็สิดีดไป แล้วผมสิถอดสลักออก อยู่ไฮ่อยู่นาครับมีคีมมันเดียวเขาสนิมบ่อม <laughs> มานะฝืดก็ฝืด มาเล่นหน้าครับมื้อนี้อากาศร้อนปัจจุบันอยู่ในบ้านหลายมื้อแล้ว สลักผมบ่ได้ติดกาวติดหยังนะครับบ่ได้ล็อกบ่ได้หยังติดไว้ เพราะมันคือซื่อเพราะมันอยู่ซื่อ นี่แหละครับตัวนี้ก็ตัวสำคัญมัน กับผมก็สิเจาะรูประมาณนี้เนาะครับ เจาะอยู่สี่รูล็อกสปริงรูหนึ่ง ตัวล็อกอัน ลูกผา รูหนึ่งอะนะตัวมีเหล็กก่อน อันสองรูที่ว่างอยู่ไว้ใส่สลักครับ ผมเจาะผิด ทางในก็สิเป็นจังซี่ล่ะเจาะรูสอดขึ้นไปข้างเทิงพุ่น ที่เขาจะใส่ นี่สอดขึ้นมาเนี่ย เจาะไม้ก็เจาะเพราะมันนั่นใส่สปริงวิดเท่านั้นแหละครับกับใส่อันหม่องไก่มันนะ เวลาใส่เขาก็ยัดเข้าแบบนี้แหละครับ หูมันจะบ่เห็นคักปานใดเนาะครับ อัน ก็คิดว่าน่าจะพอเข้าใจแน่อยู่ดอกมันเห็นส่ำนี้แหละ แล้วก็ใส่สลักไปเพราะว่ามันได้เสียบสลักไปนะ ต้องต้องเฮ็ดเบิ่งอันหนึ่งสองถึงสองอันครับ มันพอดีเฮาบ่ เอาพลาสติกเฮ็ดเบิ่งกันก็ได้ ปาดง่ายๆค่อยเอา โลหะมาใส่ มีส่ำนี้แหละครับกลไกมัน ก็สปริง เฮาก็เฮาปาดใส่พลาสติกมาลองเบิ่งแล้วเฮาค่อยหาโลหะมาปาด เป็นถาวรไปเลยนี่ครับลวดสปริงก็ปาดเอาจากยางรถนี่แหละครับ ถ้าซื้อเอามันก็บ่แพงดอกแต่ว่าเฮาเฮ็ดเอามันจะสะดวกกว่านะครับบางเที่ย บางผมผมเฮ็ดเอามันจะสะดวกกว่ากันนะบ่ต้องไปหาซื้อไกลนะ บ้านผมบ่ได้อยู่ในเมืองอยู่ในหลืบครับ <laughs> นี่แหละครับมันก็สิเป็นลักษณะนี้สปริงก็ มีตัวล็อกไว้ตัวกอไว้ สปริงจากย่านแล้วนะครับผมบ่ทันได้เคียงอยู่ผมเอามาให้เบิ่งซื่อ มันจากย่านแล้วมันบ่ค่อยดีดละ มันก็ตะปีไก่เนาะ เนี่ยมันจะมีหูซุบเข้าไปนะ มันเป็นไม้สามแผ่นสี่แผ่นติดกันเนาะครับผมบ่ได้เจาะร่องอิหยังหลายจักที ปาดไม้ภายนอกจะค่อยซุบกันติดกันมันก็เป็นร่องแล้ว อันนี้ก็ใส่เดือยไว้มีอยู่สองหูเดือยมันนะ จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าผู้ใดจะเฮ็ดเองก็ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ มันจะได้ประมาณนี้ เราก็กะเอา เพราะว่าผมบ่ได้บอกว่าเราต้องกะฮู้จักมิลจัก ห่างกันจักเส้นจังซี่นะ ผมก็กะเอาคือกัน ให้มันเป็นลักษณะนี้ ความหมาย ตอกสลักใส่แล้วผมก็สิประกอบขึ้นแล้วครับ ประกอบขึ้นก็ บ่มีหยังหลายดอกเอาแต่นี่แหละอลูมิเนียมซุบเข้าไป ที่จริงมันก็บ่ได้ปาดใส่เหย้าแบบนี้ดอกอลูมิเนียมก็ได้ <laughs> ปาดใส่เพราะมันอยู่เพราะมันบ่เห็นภายในซื่อครับ แล้วก็ใส่น็อตใส่น็อตก็ใส่จักถือบ่ถืออัน <laughs> นั่นเห็นไหม มันบ่เห็นหูมันบ่เข้าแล้ว นี่เห็นไหมผมปาดใส่เหย้าโพดตัวนี้ ไม้บัว ไม้บัวเส้นหนึ่งหกสิบกว่าบาทนี่ล่ะมั้งผมซื้อมาว่าสิมาเฮ็ดพวกกรงนกอิหยังล่ะ เอาไปเฮ็ดผาซะได้อันหนึ่งเฉย มันประกอบแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้แหละครับมันก็จะเนี่ยมันก็สิเดียดจังซี่แหละ มันจะเดียดประมาณนี้ สปริงมันอยากอ่อนอยู่ผมบ่ได้เคียงสปริงใหม่เด้อผมประกอบเมื่อกี้นี่ สิได้ไปเปลี่ยนยางมันใหม่อยู่ น่าสิมาเฮ็ดใหม่อยู่ ยางมันนั่น คือสิขาดแล้วแต่ยางพวกนี้ทนอยู่เด้ครับ อันนี้ตอก ตอกอ่อนตอกสั่นตอกแข็งตอกนั่นก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับหนูนะครับ ที่จะเข้าไปสิไปต่อ ที่จะเข้าจะไปสั่นยิ่ง ต่อนกนั่นแหละเขาเป็นบางตัวบางตัวก็บ่เขานะครับ แล้วแต่ตัวมันสิสู้หวงถิ่นบ่ อันนี้ลูกผามันบ่ได้สั่นแห้งนะสั่นตอก ลูกผาก็จะซื้อตัวแหลมๆมันนะครับลูกดอกมัน สิบห้าบาทสามสิบบาท แต่พอปอกมันนี่ปอกมันผมออกมาเฮ็ดเอาต่างหาก ปอกเหล็ก ซุบใส่ไม้หาเหล็กอิหยังมาซุบใส่ ให้มันได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก้นมันตัวล็อกมัน ถ้ากล้องโฟกัสกัน ตัวล็อกมัน คันไม้บ่ทันแห้งแน่มันก็สิกินตัวล็อกแน่นะครับกดไก่แบบนี้ อันนี้ผาลูกที่สองนะครับที่ผมจะเอ่อซุบใส่ให้เบิ่งลูกแรกอยู่ค่าอยู่ต้นกล้วยมัน จะได้ประมาณนี้ยังเฝือดอยู่นะครับ ปีกายผมก็เฮ็ดดีๆอยู่แต่ว่าปีนี้มันคือเฝือดบ่ คือล้างออกแล้วขี้ฝุ่นขี้หยังก็ได้ จะได้ประมาณนี้อย่างเดียดออกมันก็สิเฮากดมันก็สิ เด้งออกไปอะนะ ผาพี่บอก เดี๋ยวผมสิยิงอีกให้เบิ่งนัดสองนะครับ เบิ่งจากยางผมหลด เออกันกลไกมันสิเป็นประมาณนี้ยางก็สิว่านะยางแต่ปีกายมันนี่ครับมัดไว้เนี่ย ก็จังถือว่ามันอยากกิ้วยากอยู่ยางพวกนี้ แต่มันพอเปลี่ยนแล้วแหละมันอันตรายเจ้าของ ยิงสิได้ประมาณนี้มันสิดีดตายเจ้าของยางบ่ดี <laughs> อันนี้ผมก็ผายิงหนูมาให้เบิ่งเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คันเด็กน้อยมาเห็นคลิปนี้ก็ ก็เป็นคลิปสิบแปดบวกแน่นะครับ ถ้าเป็นเด็กน้อยเด็กหยังก็ต้องมีผู้ใหญ่เบิ่งนำถ้าจะเฮ็ดจะหยังว่า เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางครับเพื่อมีประโยชน์จังน้อยก็ว่ายิงหนู เฮ็ดไว้ ยิงหนูยิง นั่นยิงป่าก็ได้ยิงป่าใกล้ๆ <laughs> มันยิงบ่ได้ไกลแล้วครับพวกนี้ผาสันเนื้อ ยิงบ่อยากแน่ บ่อยากแม่นปานใด เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางไว้ซะละครับผมก็บ่ได้เฮ็ดดีเฮ็ดหยังดอกก็ หามันมีประโยชน์ก็เลยเอามาให้เบิ่งนำ จังน้อยก็สิว่ายิงหนู เอาครับผมเก็บเครื่องมือกันผมบ่ได้ไปยิงดอกมื้อนี้ เอามาให้เบิ่งซื่อๆคือสิได้เปลี่ยนยางก่อนหมดละ นะครับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีนะครับจบคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะตีมเสียงต่อมาให้เบิ่งจะเข้า แต่ละอัน ตอกมันอยากซุ่มๆนะครับผมล้าง <laughs> บ่ได้เซ็ตได้ล้างเลย เอาเอาละเอาสวัสดีรอบสอง สวัสดีครับ